คุณเติร์ดนิสัยของน้องชายคุณแย่มากเลยนะครับ มาวันแรกก็ทะเลาะตบตีผู้หญิงแล้ว คุณเติร์ดต้องอบรมสั่งสอนน้องหน่อยนะครับ
ได้ครับ
พี่เติร์ดผมไม่ได้ทำนะ ฟังผมอธิบายก่อน
โอ๊ย เบื่อจังเลย ไปหาอะไรทำดีกว่า จ๋า พอดีฉันลืมของไว้ที่รถอะ ไปเอาให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่าทำของฉันเสียหายล่ะ นี่ ไอเด็กดอย ไปซื้อกาแฟให้ฉันแก้วหนึ่งสิ
ไม่ว่าง
แกกล้าพูดแบบนี้ได้ไง แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร
คุณเป็นใคร แล้วมาเกี่ยวอะไรกับผม
เกี่ยวอะไรกับผมงั้นเหรอ
นี่คุณตบผมทำไม
ทำไม ลองตบคืนสิ
นี่ เวลาทำงานทะเลาะอะไรกันเนี่ย
ผู้จัดการ
พี่อัง ไอเด็กดอยเนี่ย มันลวนลามหนูอ่ะ
ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้เขามาตบหัวผมก่อนครับ
ถ้าไม่ใช่แกทำเขาจะตบแกทำไม
ผม
พอได้ละ เป็นไรไหมบีม เด็ดดอยใช่ไหมแกตามฉันมา
เรื่องทั้งหมด ก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เล็ก แกทำให้พี่ผิดหวังจริงๆ
พี่เติร์ด พี่ต้องเชื่อใจผมนะ ผมไม่ได้ทำจริงๆ
แกถูกคนอื่นเขารังแกขนาดนี้ แกยังจะปิดบังพี่อีกเหรอ แกยังเห็นว่าฉันเป็นพี่ชายแกอยู่ไหม
ก็พี่บอกให้ผมอย่าไปสร้างปัญหาที่บริษัท
พี่ผิดเองแหละ คนแบบนี้ ปล่อยให้ลอยนวลไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่ไปล้างมลทินให้
ไอเด็กดอย ไปถ่ายเอกสารให้ฉันหน่อยสิ
ไปถ่ายเองสิ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน แกยังไม่เข็ดใช่ไหม
เอา กระเป๋าตังค์ผมล่ะ ใครเป็นคนเอาไป
ไม่ต้องมามองฉันเลยนะ ไม่ใช่ฉันเอาหรอก
นี่โวยวายอะไรกัน
ผู้จัดการครับ กระเป๋าตังค์ผมหายครับ ผมว่าบริษัทต้องมีขโมยแน่ๆเลย
ขโมยเหรอ
พี่อัง หนูรู้ว่าใครเอาไป ไอเด็กดอยนี่แหละเอาไป
นี่คุณประสาทหรือเปล่า ผมจะเอากระเป๋าตังค์เขาทำไม
กระเป๋าตังค์เขา อยู่ในกระเป๋าแกเนี่ย ขโมยหรือไม่ได้ขโมย แกกล้าเปิดออกมาดูไหมล่ะ
ใช่ เปิดเลย
ใช่กล้าเปิดไหมล่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวผมเปิดเอง
นี่ไงกระเป๋าตังค์ผม ไหนคุณบอกคุณไม่ได้เอาไอ้หัวขโมย
กระเป๋าตังค์นี้ผมไม่ได้เอานะครับ มันมาอยู่ในกระเป๋าผมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมไม่ได้เอาจริงๆ
ก่อนที่แกจะเข้ามา ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะ แต่ตั้งแต่ที่แกเข้ามาเนี่ย ทรัพย์สินของเพื่อนร่วมงานก็หาย ถ้าไม่ใช่แก ก็จะเป็นใคร
เขานี่แหละครับเป็นคนขโมย
ไล่เขาออกไปเลยค่ะไล่เขาออกไปเลย
ใช่ครับไล่มันออกเลย
เงียบก่อนทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำบอสใหม่ของบริษัทเรา นี่คุณเติร์ด เป็นเจ้านายใหม่ของพวกเธอ ตบมือต้อนรับเร็ว คุณเติร์ดครับถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ หากมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจก็ถามคุณอังได้เลยนะครับ
คุณเติร์ดครับเชิญทางนี้เลยครับ ไปไปไปแยกแยะไปทำงาน
เดี๋ยวก่อน ผมได้ยินมาว่า บริษัทนี้มีขโมยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณเติร์ดคุณมาได้ตรงเวลาพอดีเลยนะคะ คนนี้แหละค่ะ เขาลวนลามฉัน แถมวันนี้ยังขโมยกระเป๋าตังค์ของเพื่อนร่วมงานอีก
ลวนลามคุณงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ทุกคนเป็นพยานได้ค่ะ ใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่จริงนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำครับ
เงียบก่อน ลองถามเขาดู เดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นใคร
แค่คำพูดคนคนเดียวจะไปเชื่อได้ยังไงครับ พวกเราทุกคนเนี่ยคงไม่ใส่ร้ายเขาหรอกมั้ง ผมว่านะครับ
ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ใส่ร้ายคนอื่น มันผิดกฎหมาย แต่ถ้าผมเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้ว คงไม่ใช่ผมที่จัดการเรื่องนี้ คงต้องยกให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เขาเป็นคนทำครับ
นี่แกพูดอะไรของแก
ใช่ เขาสั่งให้เราทำ
พวกเขาสองพี่น้องชอบกดขี่ข่มเหงคนอื่นด้วยครับ
พวกแก
ผู้จัดการอัง ความจริง คุณก็รู้อยู่แก่ใจ ยังจะต้องอธิบายอะไรอีก
ไม่ต้องพูดมากนะ คนอย่างผมความสามารถล้นเหลือ กูไม่ทำละ กลับ
เดี๋ยว เล็ก
ทำอะไรอ่ะ ทำร้ายร่างกายเหรอ มันผิดกฎหมายนะ
ผมไม่ทำร้ายคุณ ให้มือผมสกปรกหรอก เรื่องนี้ ผมแจ้งตำรวจไว้แล้ว เดี๋ยวให้ตำรวจเขาจัดการเอง
พี่เติร์ด สุดยอดมากเลยครับ
ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ก็อย่าไปเกรงกลัว คนแบบนี้ ต้องให้บทเรียนเขา ต่อไป เขาจะได้ไม่ต้องไปรังแกคนอื่นอีก